ชาระยับศรี ผู้เคยดำรงตำแหน่งคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกฎหมาย ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมถึง ประธานบริหารอภิชาทนายความ แล้วก็อีกหลายตำแหน่งเยอะมาก ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ พี่น้องประชาชนชาวบ้านก็รอการมาของ ท่านดร.พิชาระยับศรีที่กรุณาปีนี้นั้นนับว่าเป็นปีมหามงคลนะ วัดของเราจะพัฒนาหลายประการเลยท่านก็ น้อม ตนมาเพื่อ
พี่น้องทางด้านหลังขยับขึ้นมาครับขยับขึ้นมา
เป็น เป็นบรรยากาศที่งดงามมากเป็นบรรยากาศที่พี่น้องประชาชน ประกาศความรักความสามัคคี พี่น้องประชาชนที่อยู่ด้านโน้นนะครับถ้ารับประทานอาหารเสร็จผมอยากจะให้ มาร่วมฟังพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์จะได้เป็นภาพส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด บัดนี้กอบด้วยการอันเป็นมหามงคลกราบเรียนเชิญดร.พิชาระยับศรีได้ถวาย สายสูตรหรือ มงคลครับได้มงคล ที่จะ ของ ข้อมือให้กับโหรพราหมณ์ เป็นประเพณีนะครับเป็นประเพณีนิยมที่เราทำกันมาโดยตลอด หลังจากนั้นท่านจะจุด เทียนธูป บูชาบายศรี ท่านจะรับเทียนชนวนแล้วก็จุดที่บายศรี พิธีการอันเป็นมงคลนั้น สาธุชนทุกท่านครับ น้อมรำลึกถึง อีกสักครู่ ท่านอาจารย์หนพามปรีชาพลเยี่ยมท่านก็จะอัญเชิญสิ่งที่เป็นมงคลทั้งปวง รวมไปถึงทวยเทพเทวาทั้งปวงด้วยให้รับรู้รับทราบ ว่าเรานั้น จะได้ กระทำสิ่งที่เป็นมหามงคลยิ่งนั่นก็คือการทำหน้าที่ของความเป็นพุทธศาสนิกชน ทำหน้าที่ของความเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี โดยการรักษาไว้ซึ่งพระบรมพุทธานุญาต โดยการนำของท่านดร.พิชาระยับศรีผู้ที่เป็น มหาอุบาสก ย่อยกพระพุทธศาสนา ภารกิจมากมายในชีวิตแต่ว่าไม่เคยละทิ้งงานพระศาสนาเลย
ครับ บัดนี้ ท่านประธานในพิธี ได้ยกย่อ เครื่องสักการะบูชา อันเป็นอื่นว่าอามิตร ได้จุดเทียนธูป บูชาเบิกแหวนพระบายศรี ก่อนอื่นผู้ข้า กราบนมัสการ หลวงพ่อเภาอิสระสีโล ตลอดจนถึงพระสงฆ์องค์พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรทุกรูปโดย เสียงเก่า ขอโอกาสท่านประธานในพิธี มี ท่านด็อกเตอร์ผู้ใจดี บุรุษนี่ผู้ใจงาม ก็คือท่านด็อกเตอร์อภิชาระยับศรี ผู้เป็นประธานการกุศลอันยิ่งใหญ่ในมือนี้วันนี้ มีคุณแม่สิริพรวงศ์ประเสริฐกุล คุณพิชชิชาวงศ์ประเสริฐกุล คุณสวนีดาปาน คุณวรารัตน์รัตนวราวัฒน์ คุณเสริมศักดิ์บุญรอง และเจ้าภาพเจ้าการงานศรัทธาอันยิ่งใหญ่ ผู้เดินทางมาแต่ไกลมาแต่ไกล ผู้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน เข้ามาสู่สถานกฐินทานมงคลในมือนี้วันนี้ ผู้ขา อาจารย์ปรีชาพลเยี่ยม ได้รับเกียรติให้มาเป็นหมอพราหมณ์หรือหมอสูตรเอิ่นเซิ่งขวัญ ในพิธีมงคลใหญ่ในมือนี้วันนี้ ก่อนอื่นที่สิเริ่มพิธี ผู้ข้าก็เป็นผู้น้อยเกิดใหม่ หัวแต่ใหญ่เด็กเล็กบ่หูจักถอยเด็กน้อยบ่หูจักควม ถ้าการพระธรรมพิธีอันผู้ข้าสิได้ประกอบนำไปนี้ ก็ได้เรียนนำพอก่อนำครูดูนำอาจารย์ ได้มาประกอบพิธีให้ทาน ถ้าแม่นผิดพลาดประการใด ผิดต่อผิดต่อครูพลาดต่อสำเนียงเสียงบ่ให้ ก็ขอสุมาขออภัยต่อทางนักปราชญ์ราชบัณฑิตผู้นั่งอยู่ในสถานที่นี้นำแน่เด้อผู้ข้าเอ่ย อาจารย์มือมิกขออนุญาตเอาเอฟเฟกต์หรือเอ็กโคขึ้นในจักหน่อยนะครับ ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาพอดีก็สิใส่เวลาจากข้าวบ่ดนนะครับ อ้าวสาธุเด้อมือนี้เป็นมือสั่นวันสอบมือประกอบวันดี มือเศรษฐีราชโส ผู้ข้าสิได้กระทำราบาสีเพื่อให้เป็นมังคละดีอันประเสริฐบุญแก้วเกิดสมภารให้เจียรกาสถาพรวิลาบ่ให้บกเขินหาดบ่ให้ขาดเขินวังสัพพกาลังนักขียันตีก็ยังเต็มดิ่งอยู่คือเก่า ขิ้งของเจ้าสัดส่วนพอดี พี่น้องไก่บริวารแล่นมาหอดมาหอดแล้วได้อิ่มหนำสำราญ เลี้ยงบริวารได้พอหอยเลี้ยงข่อยขาได้พอพัน คือจังปวกอยู่พื้นปูนปั่นเหตุโพนพูนปั่นขึ้นคือเข่าไก่ยารากินอย่าได้โบกจกอย่าได้แห่งเลี่ยงเลยบอกขาดเขินตั้งแห่งแต่นี่เมื่อนาหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายพยาธิโรคานึกคิดสิ่งใดให้ได้ดังคำมักปรารถนาคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองคิดตำแหน่งหน้าที่การงานก็ให้สูงสักเลื่อนขั้นบัลลังก์เป็นเศรษฐีมุนีปราดไปนา คิดสิ่งใดให้ได้ดังคำมักปรารถนาจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังให้อายุทานมันยืนมันยืนโด อิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปูชยา มิ อิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยา มิ อิมินา สกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยา มิ อิมินาสกาเรนะ ตังมาตาปิตรังอภิปูชยา มิ อิมินาสกาเรนะ ตังครูอุปัชฌา จริยาคุณังอภิปูชยา มิ อิมินาสกาเรนะตังภูมิเทวานัง อภิปูชยา มิ ภ ริตวานามิตัง สมิตา ปะทัน ตัง อาวิกิตจิตาปริตัง ภานัน ตุ สากิกามิจารุเป อิริสิขรตเต จันตลิเกวิมาเน ทิเป รติ จักขามิ ตรุวนากาหานี เกหวตุมิเต ภูมิจยันตุเทวา ชัลลทลวิสามียคคันธาปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนัง สาธโวเม สุนันตุ ธรรมสวนกาโล อายัมปทันตาธรรมสวนกาโล อายัมปทันตาธรรมสวนกาโล อายัมปทัน ตา ง นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อ้าวสีสีสิทธิพระพร บวรแวนวิเศษอาติเรกเตโช ชัยตุภาวังชัยมังคลาชัยมหามงคลอเนกสวัสดี อาทิตย์ถูกใช้สีจันทร์กำจัดไพรีศัตรูพินาศอังคานาถมงคล พูดเป็นบุญแก้วเกิดพาฤหัสล้ำเลิศมหาพลา สุขดีปิยาแวนวิเศษโส เป็นเกตแก้วกิ่ง อุตตมังคลาสุนัขตาสุมังคลังนะอุตตมโช อุตตมโยอุตตมดีที อุตตมมหานาที มหาสักขีพิลา ด้วยอำนาจอันลือสาปวงผู้ข้ามีดังนักปราชญ์และผู้รู้มี ทั้งบัณฑิตและเจ้าเมืองมา พรังพร้อม นะเฮาแก่มานั่งล้อมสาธุการ บริวารมาเหลืออัง มา นั่งอยู่สลอนใส่ลายหนีตั้งฝ่ายผู้เขียนแหวนใส่ก้อยปาดหน่อยซอยสังวานมงคลการอันประเสริฐบุญแก้วเกิดสมภารวาสนามาส่งให้รู้ลาภได้สมดังปรารถนา บุเพบุญญาตาสันนิวาขโมภาแผ่ความดี บารมี สม เป็นยอดปงความเพียร ใจ สักเพียงในมือนี้ นะมีดอกเตอร์อภิชาระยับศรีผู้เป็นประธานโตประธานใหญ่มีคุณแม่สิริพรวงศ์ประเสริฐกุลนี่แล้วคุณพระชิชาวงศ์ประเสริฐกุลคุณสวนีดาปานคุณวรรัตน์รัตนวรวัฒน์อีกทั้งคุณเสริมศักดิ์บุญรอง นะผู้เป็นเจ้าของใหญ่ กาถินทานมาหอดแล้วท่านก็ได้มีใจศรัทธาอันสมซื่นยอยกยืนเอาผ้าไตรออกมานะศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้าให้สำเร็จดังคำเก่าทุกสิ่งอัน นะผู้ลางคนก็มีบาทมีผ้าพาดและจีวรตาอ่อนซ้อนได้ไตรอาจมีทั้งบาทบริขาร นะ สลาทานบริโภคทั้งตกถวยและคนที่เล็กจานดีอันคมกาอันล้ำค่าบริขารมาในงานกฐินทานบริโภคในมือนี้ นะพี่น้องไก่แลนมาหอดมาหอดแล้วโมทนาทั้งสมตื่นยินดีสาธุการในเตือนี้แม่นดีแล้วว่าสาธุเดือ นะสาธุเดือสาธุน้ำบุญกรรมอันยิ่งใหญ่กฐินทานท่านตั้งใจไว้มาหอดได้ในมือนี้ นะมาบัดนี้แล้วจึงได้ไปอาราธนาเอาอาจารย์เจ้าผู้สลาดมานั่งสาดเอิน นะซึ่งขวัญว่าเสียงนะว่าเสียง นะว่าสิสิ มือนี้เป็นมือกันวันดี มือเศรษฐีอมุตาจูปาติติโยพร้อมลากนา สาธุเด้อคอยผู้ตานิกาจึงได้ดอกมาสู่คอยผู้ปูนิกาจึงได้ดอกมา ตามทาสีทาสา ข่อยนี่เป็นคน ทองนะมา ตั้งว่า นะกล่าวเตือนขวัญว่าพลายา ตังนะเตือนมาขวัญอ่อนละ ทารกาน้อย อ่อนอ่อน นะเตือนเยอะ นะเตือนเอาขวัญคณะกฐินมีด็อกเตอร์อภิชาเมสิริพร วาดคุณพัดพิชาคุณตะวันนี้มีคุณวรรัตน์ออกมีคุณเสริมศักดิ์เข้ามาดี นะเสริมเอาทั้งขวัญตาและขวัญเขียวขวัญหิวสายและควายขวาขวัญมาทาผู้เกิบแก้วอยู่ราบรอง นะฟ้า ห้องมวนอีกกลับมากายะตุแห่งหวนควันหัวไอ้มาอยู่พระพิลเก่าน้ำมันเก่าดอกตามองวันอาการสามสิบสองตามตำนองแต่เกิดวันกำเนิดสามสิบสอง นะให้มาสาดือมือนี่วันนี้ นะ เอา ว่าขวัญคณะกฐินนี้ตกบุกก็ให้พากันออกวันตกหมอกก็ให้พากันลุกวันตกหัวก็ให้พากันพ้น นะวันคณะกฐินนี้ นะอย่าสิไปอยู่โซนในห้วยดอกแก้มปูแก้มปัง นะหวานผู้เป็นตามให้เจ้ามาอยู่แอนไว้หวานผู้เป็นหวานและเป็นไห้ นะให้เจ้ามาอยู่หัวเนามีทั้งขวัญผู้เฒ่าเท่านั้นในคอยซักไม่ก่อนเท่าตามหลังมาว่าเด้อเด้อเด้อว่าเด้อเด้อเด้อว่ามาเยือนนะขวัญเอ๋ยนะโอ้ ย นะว่ามาเยอะกว่าเอ้ยบากว่านั้นท่วมผู้ท่วมน้อย นะขอให้ขวัญคณะกฐินนี้ยาวขอให้กินสำเภาทองแก้วไม่นิ้ว นะลมพัดเตีเกลียวเกลียวโอ้ยเกลียวเกลียว ขวัญเจ้า ให้มาดู นะบาดว่าถึงเดือนหกเดือนสิบสองฝนตกลงมาโจนโจนนะวันคณะกฐินนี้ยาสิพยุโสนตายทาง ไอ้ปองลาผู้ใดเด็กวันเอ่ยนะวันคณะกฐินนี้ นะอย่าไปยืนยืดเยื้อโอ้ยเงินยาว นะเพิ่นผู้ใดนั่นละนะ วันเอ่ย นะ อ้าววันคณะกฐินผ่านมาถึงแล้วแก้วแก่นในสดสีแน่เดิมนะวันนาผิวให้สดใสผ่องละไมละมุนเนื้อเจ้าผู้เมื่อตะพงแก้วสีน้ำแนวได้เบิดสวงพาลาบุญนิ่งล้วนไว้เที่ยวส่วนบ่นายนี้ นะนับตั้งแต่มือนี้ให้มีโตมาเต เด้อปูเด้อนะนึกแนวใดให้สมหวังดังมาโนน้อไม้แมนบุญนำแขนให้นำหอยอ่านนำหอยสู่บาทยังเด้อปูเด้อนะหวังสิ่งที่ต่างก็ต่างว่าหลายทางให้ป้องแป้วขอให้เป็นทางแก้วลำคาผู้คุณเมืองเด้อปูเด้อ นะขอให้เมืองโมเล ต้องพระดีน้องใจแจ้งนะพระลาแหงน้องบุญโลนงามมีมนต์น้องกองคา สาธิตอยู่ทอดกฐินเด้อคำพระศาสนาให้เลือสายอยู่จนจนให้คนย่องว่าทั่วแดน นะหมดทุกคนเกตแควนแดนปองธรณีขอพึงที่ใบบุญพอพระคุณผู้บุญลามนะสาธุเด้อขอให้คุณพระพุทธเจ้า นะให้จงมานำคำนะคุณพระธรรมเอ๋ยให้นำทรงคุณพระสงฆ์ยอดเยี่ยมให้เตรียมทางอย่างทิ้ง นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยอดยิ่งสถิตอยู่นอแดนใด นะจงประสิทธิ์ประพรเชยกระดังใจน้อยมุงนะงามพระดุงพลไห้กะ สดใส นอทวนตัว ห่มโพไทยไปอ่อน นะโอ้ยไปดวงนะให้ทรงสูงพระดวงกามนะแม่นสู้ทั้งพระราชา นะจงเจริญเด้อ นะเอาท่านดอกเตอร์อภิชาเอ้ยคุณแม่สิริพรคุณพระชิชาคุณเสาวนีนี่มีหอดคุณวรารัตน์และคุณสมศักดิ์เอ้ยคุณเสริมศักดิ์เอ้ยท่านได้มาทอดกฐินในมือนี้ให้ท่านมีอายุยืนยาวอย่าได้สั้นนะมันให้เจ้ามันปานงามเขากวงมันให้เจ้ามาละปานข้างหมูทอเครื่องมันให้เจ้ามาละปานเฮืองต่างห่วงมันให้เจ้ามาละปานปูงต่างลอมันให้เจ้ามาละปานก้อนหินแดงแข็งให้เจ้าให้ละปานแผ่นหินลาดสูงเทียมอาจเขาตาเมนใหญ่เพียงตัวขวัญดอกเตอร์อภิชาคุณแม่สิริพรคุณพระชิชาคุณเสาวนีนี่ นะมีคุณวรารัตน์และคุณเติมศักดิ์เอ้ยอย่าได้คุณนะอย่าได้มนเหมือนตองอย่าได้มองเหมือนเขาอย่าได้เขาดอกเสียสีตั้งแห่แต่อีเมื่อนาเมียอยู่นั่งสู่กังพลัง นะ ทุกท่านนะจงเจริญ นะก็ท่านเทิน ครับ
สาธุชนสาธุดังๆพร้อมกันครับ
ครับเดี๋ยว ขออนุญาตสักครู่นะครับท่าน เอาเอาได้ให้ท่านประธานผู้ องค์เปรียสายตรเมียนเปลงละเอียดราตึงปิกรูประอันกำจัดเมียเจงประเด็นเมียเตาเมียเอ้ยกองหนาวอันหนึ่งจองได้มอยปีรบอยโบนปรามประมวยปปิปจีร อ่าระบังมันเจียเต้า สาธุสาธุ มวยปีรใบบนปรามประมวยปปิลปใบปมบนดับดับมวยดับปีดับใบดับปนดับปรามดับประมวยดับประปิลดับประใบดับประบนดับกลบปลึงจางปลึงตู อับผูกขวัญไว้ครับว่าให้ขวัญหายหนีไปใส่ ครับจังได้บายเอาฝ่ายอ่อมเกี่ยวมงคลผูกบุญผูก บุญสร้างผู้บุญขวาให้ดีไปหน้าครับอ่ะที่นี่เดี๋ยวก็ว่าครับ สาธุสาพระเอ็นเรียกสาเทวดาเอ่ยปูรเอ่ยยกเอ่ยยูรเอ่ยปูรสะเดยบายไตรเจียประกอบดอกเจียจรงเหมือนเจียคลองสมบูรณ์ศาสดำจุนเนี่ยปราญญาก็เมสลาเนี่ยตะแตงแปงเจียมหาสมุทรลึกลงสังบัตบำเพ็ญบารมีมีเตียบธรณีเสริมเดิมสรอบสระระบาดจูเองสรอบกงเยียกลมเต็งคลังกำลังสวดเมียนบายเจียประถมนมเจียประเทียนเตียนเจียประทีปดาวเจียประคันจีสมปุตสาเจียประดานอีลือเมียนสถานแสงสังสนอขนังขนายแต่งตกแสงสอกเอกมองสตรองหมกหลวงเสงใจบรมอยเสงใจเจียสดาเมียประสูตรน้ามูลโมกบำเต็งประเดียทมปีละเวงละอาเด็กสมเปาเกิดกับคนเจ้าเงียบเผาสันดานปรับแดรูบานบ่อนแดบำบัดบองเนาสมบัติระบอบตรึกทองกระเราหมวกหลวงเสียงใจบารมีเสียงใจเจษดาเมียประสูตรน้ำมูลหมวกบำเพ็งได้เจบันตึกมืดเจบันตืนเลิกลำนำเกิลบำเพ็งบารมีเป็นเงียงเป่ง เป็นเงียงเป่งเป็นเงียงเป่งเป็นให้ก็ออก ว้าวครับสำเร็จเสร็จสิ้นการพิธีสู่ขวัญในวันนี้นะครับขอขอบพระคุณครับ